สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ขับเคลื่อนโครงการเดินวิ่งเพื่อน้องสพมนครพนมครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 ภายใต้นโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ขับเคลื่อนโครงการเดินวิ่งเพื่อน้องสพมนครพนม ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 ภายใต้นโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน และวิสัยทัศน์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2567 ถึง 2570 ผู้เรียนมีความรู้และสมรรถนะที่จำเป็น มีความสุขและมีเป้าหมาย ได้รับการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ มุ่งพัฒนากระบวนการทำงานในการดูแลความปลอดภัยแก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการบริหารจัดการตามมาตรการ 3 ป ประกอบด้วย ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาแก่นักเรียน และส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนของครูและบุคลากรทางการศึกษา สร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นกับผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม สอดคล้องกับแนวทางการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา นครพนมโมเดล ของจังหวัดนครพนม และวิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนมที่ว่า องค์กรแห่งความสุข เพิ่มโอกาส สร้างคนดี มีคุณภาพ การจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อน้องสพมนครพนมครั้งที่ 1 ดำเนินการในวันที่ 24 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2566 ณ บริเวณลานพระยาศรีสัตนคราช ริมฝั่งโขง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม จุดแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต้องการมาเยือนสักครั้งในชีวิต มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และประชาชนผู้สนใจจำนวนทั้งสิ้น 1,671 คน โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน สนับสนุนการจัดกิจกรรม และร่วมบริจาคงบประมาณการจัดกิจกรรมดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหางบประมาณเป็นต้นทุนในการจัดตั้งกองทุน เพื่อดูแล ช่วยเหลือ บรรเทา ลดปัญหา และสร้างความสุขให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งบรรลุผลตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่า เรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน